ตอนผีสอนพระ พระสอนผี ผีที่มาเข้าสิงคนนี้ เคยเป็นพวกหมอวิชาอาคมกันทั้งนั้น หลวงพ่อมีประสบการณ์ที่กุฏิหลังนี้แหละ คนบ้านหนองจะบก ผีมาเข้าสิงสามวันสามคืน หมอธรรมหมอมนที่ไหน มาขับไล่ มันก็ไม่ออก พอหมอมนท่องมนบทไหน พอขึ้นต้นผีมันท่องจบไป จบไปหมดก่อน เขาจนปัญญาไล่ไม่ออก เขาก็เอามาหาหลวงพ่อ พอมาถึง บอกว่า หลวงพ่อหลวงพ่อ ไล่ผีให้หน่อย โอ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นผีสักที จะไปไล่มันยังไง มันเข้าสิงคน นั่น อ๋อ ถ้างั้นไปหาหลวงตามี ไป ตอนนั้นหลวงตามีมาจากกาฬสินธุ์ มาอยู่ด้วย พอไปถึงหลวงตา หลวงตามีก็ท่องมนต์ พอขึ้นต้น มันท่องจบก่อน จบก่อนเลยทุกบทเลย จนกระทั่งพระไม่มีมนต์จะท่องแข่งกับมันแล้วมันเลยชี้หน้าด่า บวชเป็นพระ เป็นสงฆ์มาเรียนมนต์ไสยศาสตร์ใครบอกเป็นพระต้องเรียนธรรมเรียนวินัยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมนต์นี้ข้าไม่กลัวหรอก กลัวแต่ความดี เขาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ที่มานี่ไม่ได้มาร้ายหรอกมาดี ตั้งใจจะมาอาศัยร่างจะไปกราบหลวงปู่พุธ สมัยเป็นคนได้ขโมยของท่าน จะไปให้ท่านอโหสิกรรมให้ เขาก็เลย เอาย้อนกลับมาอีก พอมาก็มานอนพังผาดอยู่ ต่อหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เทศให้มันฟัง นี่เจ้าเป็นภูตผีปีศาจร้าย เข้ามาสิงกายมนุษย์ ทำให้จิตใจเขาไม่เป็นปกติ ไม่เป็นอันทำมาหาเลี้ยงชีพ เจ้ากำลังสร้างบาป จะลงนรกนะ เจ้าเป็นผีนี่มันก็ทุกข์พอแรงแล้ว ยังจะสร้างบาปลงนรกอีก เจ้าไม่กลัวหรือ หรือเจ้ามีความผิดอะไรต่อข้า ข้าอโหสิกรรมให้ อโหสิกรรมให้หมด ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมนะ บุญกุศลสิ่งใดที่ข้าบำเพ็ญมาตั้งแต่เล็กจนแก่ ข้าขออุทิศให้เจ้าเป็นผู้มีส่วน เจ้าจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า แล้วไปเกิดดีมีสุขซะ ขาดคำที่หลวงพ่อพูด ผีออกทันที